สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้กำลังสิไป ป่าช้าพี่น้องไปเก็บดู
เก็บกระดูก
เก็บกระดูก
เก็บดู
รับไผ่หั่นแหละ เนาะแม่เฒ่าบ่าวร้อน เป็นละไผ่เฮา
โอ้ยทางเข้าบ้านหนองไฮนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาดู
อืม คนจะไปเขาจะย่างไปแต่ว่าเฮาขี่รถจักรเนาะ
ทางเข้าบ้านหนองไฮเมืองจำพรได้นี่นะ
ทางเพิ่นน่ะยากขนาดเลยทางบ้านหนองไฮนี่ยอมโลด คนไปเก็บก็หลายอยู่เนาะคือจะลัดไปได้นี่นะ ลัดไป นี่คือจะลัดไป กลุ่มนะไปไปทางลัดพี่น้องเอ้ยไปทางลัด อันนี้ไปทางตรง ทางโค้ง
อันนี้เขาย่านบ้านหนองไฮที่สิเมือง แต่
ทางไปอียก็ร้อน
ทางไปนรก
ทางไปสวรรค์มันหกสิบ่ทางไปนรกมันแปลนว่าไปอีก
เออ นี่แหละทางไปนรกนี่
โอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าช้าเนาะบ้านหนองไฮ ได้หมอกึก ย่างน้ำหนาเสือสีฟ้า ของที่เขาจะเอามาเตรียมมาให้เพิ่น ของมาบัง เออมาบังในบังในพี่นี่เลยดิ มาบังในพี่ภาษาอันนี้เลย
อืม
อันนั้นเสาอันนั้นเสายังก็ เอิญเสายังก็
จักเบิ่งเอาโลด
เสาคันเคนเสาฝังอะไรซื้อ
เบิ่งเอาเฮาก็ สิคือกันกับทางบ้านน้ำมงอยู่บ่
บ่คือพี่น้อง เอาบอกไว้ก่อนเลย
เป็นแนวอุเอานี่
อุอุมาให้เพิ่น
อืม
ตักน้ำกิน ใส่น้ำกิน
แม่นซะบ่
อืม
มีผ้าขาวนำ
ขาขาวได้บังมันจังหอด เข้าไปเข้าไป
ปูมาเลยเหรอ
ยัง ยังบ่มาเขาไปเตรียมถา เข้าไปนั่นถา ของบังให้เพิ่นนะ
เพื่อนมาใช่ไหมเพื่อน เพื่อเพื่อนมาเพื่อนยัง
ก็ไปให้ยุงกินด้วยสัน ไปไปบอลลอนนี่คัดมือคัดหลังไปแล้ว
ร้อนชิบหายเลยพี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อ
ภาษาอะไรนี่นะ เฮามาแล้วมาส่งสการเพิ่น แมน ไผผัดคือกะ ขี่ควาย นี่แหละทางเขาทางเขาเนี่ยก็มาทางเอาได้นี่นะ ความหก ทางมือมาส่งสการเพิ่นเลย
โหดอีหลีว่ะ
คนหลายเนาะ คนมาเก็บดูไม่หลาย หกแล้วในทางมือในทางใส่เวลาครึ่งมือผู้ จังได้แล้ว ร้อนบ่เคยเห็นบ่
คือบ่ค่อยมีคุ้มผี
อ้าวกลายเป็นยังสานี่นะ มันหกมันอันนั้น มันหกหอดเลยพี่น้องเลย ไม่ใช่ที่เป็นว่ากกกกขี้หมูนะ ให้กกขี้หมูนะ
หืม
ว่าบอกกกขี้หมูในไก่นี่ใส่
ครับ
กองพร
อืม เห็นหัวไปอย่างดีเลยเนาะ
เห็ดบัวไปแล้วเนาะยันหมูมาเข้าไป เห็นบ่ คือบ้านเจ้าน่ะสิเผาไปเลยติดพงติดเขา
เออบัดข้างในพี่ยังเห็นคุ้มผีเนาะ
เห็ดหัวใส่น้ำเอาเอาน้ำมาอึไว้เนาะ ยันหมูมาก็ไปเขี่ยไปยังเนาะเพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บดู บ้านนี้ก็ชิมาหมางออก โอ้ หัวในทิพแห้งแท้
นั่นแล้วก็ที่ครับ
กองไว้แล้ว เครือมักตุ่มแง่ ขั้นขนาดได้เวลามันเป็น ไปกิ้งทะยังกับบ่เศร้านอกจากดินทราย ลูกสาวเพิ่นนะเตรียม ผ้าขาว เสื้อสีขาวสามคนน่ะแหละพี่
ครูบาอาจารย์เพิ่นลงมือก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ใส่คือกันนั่นแหละเพิ่นพาเก็บก่อน จังเป็นลูกเป็นหลานเก็บบาทนี่
เนี่ย
ใครที่เห็นคำน่ะเนาะ
ทำใส่ไว้ใช่ป่ะ จักบาท
ให้แล้วแหวน
เออ สองสลึง
ให้บักจับบ่หรือให้ไผเนาะแหวน
แล้วยันให้แล้วแล้วยันให้ร้านชายลูกชายหลาแล้วอยู่
<laughs> มาแล้วหมอนี่
ตกกับแพ้หมูตุย
มันจะมันได้หลายมือ <laughs> อะไรกัดมือ เครือมักตุ่มแย่ว่าซั่นโพดโพแท้นี่ อากาชิหุเป็นเครือตุ่มแย่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่
อีนี่น่ะอีแม่อะไร อันนี้นะ
เดี๋ยวนี้เนาะ พวกเอามาแต่พุ่นนะไม่รู้
อ่านดูจ้านะ
เอาสิเอา บ่ได้เอาเก็บไว้
เก็บบ่เอาบ่เอา มันยัง ไปสิเอาเบิดแล้วก็ไก่
ให้เพิ่นหนีบแน่เพิ่นจักหนีบ
เอาแม่
มันบ่ให้ดอกเฮ้ยคำเออ
เข้าไว้นะสาว
เห็นบ่เข้ามายังเห็นโลกคำในอยู่หัวเข่าหัวแซมเมืองซ้าย
แม่
น่ะ
โคนปิ่นหัวไปทางไหนปิ่นตีนมาทางนี้
หัวทางนี้ก็ดู
เออเบื้องซ้าย เบื้องซ้ายโตบ่หากระยาบ่ให้กันให้มันเห็นแล้ว
เข่าเจ้าหน้าที่
หัวเข่าที่มันบ่ได้อยู่ในไปได้
เอาบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่มือให้
น้ำมันว่าเข้าตัวนั้นนะเธอ
บ่มีอย่าเข้าไปใกล้
แล้วบ่ให้แล้วก็ย่า ให้เพิ่นเอาไปนะเพิ่นจะห่างมีไปเมื่อนะกติคนนี้
เออนะมันบ่ให้แล้วบ่ต้องหา
ให้เก็บ
ตื่น ตื่นก็ดี
เอ้ย
ตัวยาไปน้ำเลยเด้อพญาเก็บไว้เด้อ ต้องพระอยู่นี่โอ้ ขอตังงามมันดีๆไปบาทนี่นะ แกงไข่ชกเมื่อบัดตกโลกต้องให้ไป
ต้นกลางบ้าน
โอ้ ปิดหน้าปิดตาก็มี
เห็นเบิดผู้คน ใครมือไว้
เฮาจมมานำทางให้บังหำแล้วให้บังหำ
โอ้ยแล้วก็แล้วก็เพลงกับหมูเนาะห่วงกับหมูก็ให้มันนี่เลย
เออ มอไซค์ว่าให้ครัวว่าบังหำบังหำต้องให้บังหำนี่แล้ว อืม คันผู้ให้เพิ่นสิได้
คุมสิพังกระดูกได้นี่นะ
ของประตูลูกสาวหลาเราได้
ฝังในกองพรเลย
อืม
เออบังหำ
บ่ได้เอาเมื่อแบบว่าเพิ่นบ่อยู่บ่อยู่วัดเพิ่นสร้างไว้เพิ่นสิอยู่นี่
เออจนจกมันลงไว้
บ่เมื่อ
บ่ให้ดอกเข่าอันนี้
เรายังหาได้เขา
เออเท่านี้บ่ให้ดอก
อื้อหือ
กระดูกใส่หม้อ
ใส่หม้อปิดฝาเนาะแล้วก็ฝัง
อืมกระดูกใส่หม้ออู้หั่นแหละนะ แล้วก็ปิดฝาลงหั่นเลยฝังไว้หั่นเลย แก้วนี้
นี่ได้เว้าแล้ว
เด็กขอให้ในหม้อนั้น
น้องใบ
อ่า
น้ำหอมด้วย น้ำหอม
หม้อใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ต้นดำนายังบ่ได้ใหญ่ได้อ้วนปานนี้
แปดปี
อืม
น้ำเปล่าขวด
สบายใจเจ้าบ่ได้จบงามแล้วให้เจ้าไป โตผู้เดียวโตนะ โตผู้เดียว มา อยากให้พยาธิไปจิ้งกำเอาเต็มมือเต็มตีนไปโลด อยากกินหยังก็ซื้อกินมีแต่เงินมีแต่ทอง
โอ้ยจะให้มัน
แล้ว
ได้เงินบักไอ้ลายหนึ่ง
เงินเต็ม
จ้างเงินก็ได้
เงินเป็นหม้อบ่เงินเป็นอุ
เออเงินเป็นหม้อผม
โคตรเลย
จะขอแต่เลิกแต่เบอร์เสี่ยวก็ไม่ได้เป็นอาจารย์
เต็มอุ เต็มหม้ออุเลยเงิน สวดจะโก้
จะให้เขาเล่าเขาเล่าแล้วหัว
มันแล้วก็ขวดคือเก่าแล้ว
จะโทษนะผมมีเบอร์กัน
ได้อันผู้ว่าเห็ดน้ำสางน้อยหั่นนะไปที่ใด ไม่อ้ำว่าเห็ดน้ำสางน้อย
น้ำสั่งหน่อย
น้ำสางน้อยให้เห็ดน้ำสางน้อย
ก็เดียวแต่มือนะผมว่าน้ำสั่ง
เออบอก
ไม่ข้างล่างเลย
เอาตัวนี้
ไม่ใช่ทะเลใช่ไหม
เออ
ไม่ข้างล่าง
เป็นหนังทะเล
พูดไปคุกกูได้เสีย
ลิฟต์โคตรแล้ว
เออเออเออ
โดยลิฟต์ลิฟต์ยังเห็นบ่เห็นบ่
วิทย์แต่นี่ก็จ่าแล้ว
อายุเนาะเออได้ได้แล้ว
พอแล้ว
บัดค่ำได้สิบ่เห็นเนาะมัน
ค่ำบ่เห็นแล้วมัน
ค่ำนะสิบ่เห็น
ยังขึ้นก้อน
หม้อลงจังเยอะขึ้น
ต้องให้เห็นเบิดเออทำนั่น
หม้อลงก่อนอะไรจังสาดดินลง
พุ่นแล้ว
เนาะตอนนี้ เอาตามกระยามันกูจักอยู่ดอก เราบ่สู้ไปดอกเนาะลงลง
ล้ม
รูปลงแน่คอยกระดินมันบ่
สว่าง
อืม
โอ้ยต้องเสียเออวิทย์
เดี๋ยวคูณที่เท่าขึ้น อยู่ อยู่สาดินลงก็อยู่แล้ว
ดึงดีกับสาดินลง
เอาออกไหม ออกไปก่อนไปเอาตีนเลย ไม่ได้ต้องเอาขวด
เก็บดูแม่ตัวเอง บ่ได้มา มาค่ะบ่ คอยกับครั้งแรก
ครั้งแรก
ใส่หมอใส่แหกเคยเห็นเถื่อน เดี๋ยวใส่ยังเคยเห็นนะ
เราได้กิน
มุนพระ
ส่งขึ้นสวรรค์
ถือว่าจบพิธีพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านนี้ก็บ่มีหยังแล้วญาติมาให้แล้ว ก็ไปสู่สุคติแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของเพิ่นเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นนำ ไว้พบใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วสำบายดีสำบายดี